สวัสดีครับ เมื่อนี้ปู่กับหลานน้อย
อันนี้ไปเจ
เมื่อนี้อยู่บ้านยายใบเตยใบเตยอยู่ไหนครับวันนี้ ฮะ
ยายจ้ะ
อยู่นี่ อ้าวพี่ตองมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเมื่อนี้มีพี่ตองนำ สวัสดีครับ เมื่อนี้มาเล่นน้ำหลานหลานมาเล่นมาบ้านยายมาอยู่บ้านยาย
เดี๋ยวน้ำหอดบ้าน
เพื่อ <laughs> ว่า นี่ผ้าผ้าผ้ายายโตมา นี่แหละ
แม่
หาเสียงว่าพาเราออกบ้านซื่อๆหรอก ฝนตกค่ำพอดี ถ้ามาเบิงมาเบิงความมึนของสาวใบเตย เพื่อน ก็บ่เป็นหยังหลายได้นี่เป็น โต๊ะน้อยๆแล้วก็นอนเฉยเพิ่น
เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดเนาะ
ใบเตย ใบเตย ลุกขึ้นคุยกันก่อนแล้ว ลุกขึ้นมา หนูหนูจะ มัวจะไปหาปู่วันไหนเนี่ย
อยู่ข้างในลงมาทั้งทีดึง
พรุ่งนี้ป่ะ
ไป ก็ว่า ลมเองด้วยยางไว้
ฮะเดี๋ยว
มันเย็นมาทั้งที่บ้านมันก็ดึงกองงาไป
โอ้ยกวางงานเก็บ
กองงาไปเก็บบ้านต้นมันก็เลยลมไป
อ้าวเล่นอะไรเล่นโชว์ปู่หน่อย
น้ำมัน
เล่นโชว์หน่อยเร็ว
ไม่ลมไป
ฮัลโหลจ้า
อันนี้แม่ใบเตยครับ ยายครับแม่ดองครับ ยายใบเตย <laughs> เฮ็ดขนมแล้วแล้วเมื่อนี้ อันนี้ไอ้ตอง ไปจับลูก เพื่อนอ่ะรอดิไอ้ตองนี่รอรูปรอได้นี่
ยิ้มหวานตัว
<laughs> เพื่อนรูปรอ เช้าใบเตยกับโทรศัพท์อย่างเดียวเลย โทรหาใครเหรอ โทรถามป้าที่เลิกงานยัง
สอง
อันนี้ไม่เอามันมืด ป้าเลิกงานยัง ใบเตยใบเตย Open your mouth ลัดก็เอา เดี๋ยวเนาะ
ไอ้ตองนี้
ไม่ต้องอย่ามาทำแบบนี้ลูก
มาพี่มาหายายลูกนะ
เมื่อนี้เช้าไปมาเอาเช้าไปเจย ก็มึนโยบานใหญ่
ไอ้ตองมันนี่ลูก
ฮะ
ตองว่าพี่ตอง
ฮะ ฮัลโหลเจ้าเจ้าเจ้า
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆของมึงนะ คุยกับป๊าป๊าที่ป๊าป๊าทำงานยังคะ นะป๊าสิ
ไอ้ไอ้มาหายายลูกมานั่งอยู่เรื่องลูกเรื่อง ไอ้
เป็นสาวคนงาม
ที่โพสที่เขาเปิดเรื่อง
ชั่วโมงอะไร
เสียงฟ้าห้อง
อย่าลงตะกร้าลูก
<laughs>
มันล่มแล้ว
เอาไปไว้เอาไปไว้
เด็กน้อยนี่มัน มันสิมักสิเฮ็ดนำกัน <laughs> เฮ็ดมักสิเฮ็ดนำกัน
บ่มีโบเบ้โทรศัพท์อยู่ไส
เอายังมาเอายัง
เอาอะไร
โบเบ้ลูกจับอยู่ไส
โทรศัพท์อยู่ไส
ตัวเองเอาไว้ใส่บางนึงนี่โทรศัพท์ เออ เปิดออกได้เปิดออกตัวนั้นเปิดออกลูกเด้อมันเย็น
อย่าปิดครับจะปิดไอ้กล่อง
<laughs>
โทรศัพท์บ่บ่อย
เครื่องเลยล่ะตัวจับหนูอยากอายเอาลง
แย่เว้ย
แอะ
เอาลง
พี่โพไง
จ้าสวยก่อน
เยี่ยมได้โทรศัพท์ของเล่นก็บ่เอา
นี่เบอร์ผู้หายกับพ่อ เออเบอร์กระทิบเบอร์นั้นเบอร์ตัวเล็ก
เฮ้ยอย่าเฮ็ด
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ขวด
เราไม่ให้ว่ามันตาห่าง
อ้าววันนี้พอแล้วใบเตย ใบเตย
ไอ้ของ
มันไอใจ
เจ้าเตย
มาพอเอาของ
วันนี้พอแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อน
หวัดดีสวยๆ
บ๊ายบายลาตี
มื่อนี้
ลูก
ก่อนลูก See you บอกบอกด้วย
มื่อนี้ใบเตย see you ดิ
บ๊ายบาย see you
ครับมื่อนี้เอาครับนี่ครับ
บอกแม่เตย
เจอกัน
บายบายซียูไหมลูก
เจอกันคลิปหน้าครับ
แอม
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสายไฟเหรอลูกเฮ็ดงานเลยเด้อ
ไปเอาออกมาให้น้องเร็วลูก
ลบอันนี้ไปลูกมาเอา
ไปเร็ว